สวัสดีฮะวันนี้ทุกคนอยู่BedWar นะฮะ ก็วันนี้อยู่ในเซิร์ฟเซ็กซิน MC แต่ผมพูดสลับกันโอเคนะ โอเคปะ
ฮะ
โอ้ย คุณพิธีกรครับคุณมัวทำอะไรอยู่ตรงนั้นครับ
ฮะชอบอะทำไมอยากยืนอะ เออไปก็ได้
เหมือนคุณเธอว่างมากเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ยไปแล้ว โอ้สวัสดีเด็กน้อย
อ่า
เป็นอะไรนะ
อ่างั้นเอาด่านที่ชื่อว่า Animal นะครับ Animal ก็ผมไม่ขับแล้วเออผมทำไมผมต้องขับด้วยอ่ะ
ฮะ เอาสีอะไรอะลืมเรียก้อนเปล่า
สีแดงสีแดง
อ่าฮะ เฮ้ยกันมาละ
สีแดงมะเขือเทศเผ็ดเอ็นเข้ามายัง
เขาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว อ่ะเดี๋ยวนะ
ฮะ
อ๋อโอเคโอเค
สวัสดีเอ็น
มีเสียงรบกวนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรฟังไปเถอะอี
หน่อยเอ็น โกโก้วันนี้
เฮ้ยกันมาละโอเค
ได้ข่าวว่าคุณไม่ได้เล่นมานานแล้วเนี่ยอันนี้คุณจะมาคืนฟอร์มใช่ไหมคุณแอมโบ
ฮะ ไม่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 
ไม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่
อ่า
โอ้ now look at this เลย เอาเหล็กไปฉันไม่ต้องการเหล็กเพื่อนเอ้ย สวัสดีเพื่อนชายที่น่ารัก
โอ้เราจัดการเองเราจัดการเองเราบอกเลยเราจัดการเอง
เอ้ยได้ด้านล่างมีไว้ทำเพื่ออะไรวะถามจริง
เราต่อเลยกว่าเขาอีกดูโอ้โหเนี่ยโอ้โหโอ้โหไวเกินอ่ะโอ้โห
มึงกวนตีนอ่ะดูด
ไม่เราไม่ได้โอ้โหช้าโอ้โหช้าช้าช้า ช้าช้า
มึงจะมากันกูทำไม คุณทำแบบนี้เพื่ออะไรคุณไม่สงสารเด็กแอฟริกันได้บ้างเหรอ
โอ้ทุกคนดูคนนี้ดิเขาฟาร์มอ่ะโอ้เขาฟาร์มอยู่เนี่ย
คุณ รู้ไหมว่าเด็กแอฟริกันเดี๋ยว
อ้ ว
what ใครก่อสงครามวินาศ ดูแหละนั่นแหละ
โอ้ทำไม
เฮ้ยเพื่อนขุดดิเพื่อนมันซื้อของไม่ได้
ทำไมเลิกยามยามโอ้ใครมันอุด NPC เนี่ย
เออเดี๋ยวนะ รู้นะผมมีข่าวละอ๋อโอเคได้ละ
ไม่ได้
ผมรู้ว่าบล็อกมันขุดไม่ได้ตอนแรก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
โอ้ จะแพ้แล้วกันนะ ก็
ไม่แพ้หรอก
สู้ๆนะครับคุณแฮมโบ
จะวิ่งเข้าไปแจกกันทำไมอ่ะสุดยอดเลยเอ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ละ
เดี๋ยว ศัตรูมาแฮมโบ
มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
ศัตรูมาโอ้ยโอ้
เชื่อผมรู้แล้ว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 คุณก็พูดไปด้วยนะ
ย
โอ้ดีโมโน โมโน
โมโนโมโน
โมโนโนเกะ
ดีมาครับดีมา
โมโนเกะเยี่ยมมากเลย
โอ้ผมไม่ต้องการอะไรหรอกผมขอที่ขุดอันเดียวอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย this my tongue dude โอเค
ผมขอแค่ที่พูดที่ขุดอันเดียว
โอ้ thank you dude thank you thank you มากๆหุ้ย
อ่ะผมบอกเลย
เขาตกของเดียวแตกเลยเหรอแรงจัง
โอ้เดี๋ยวผมจะล่อไฟโดยที่แบบไม่มีใครรู้ตัวให้ดู
เฮ้ย
เป็นไง
ยศอะไรวะเพิ่งเคยเห็นมาก่อน คือยศใหม่เหรอใช่แหละ
ไหนอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว เริ่มโดนแล้วเริ่มโดนแล้ว
เดี๋ยวผมจะเป็นคนจบสงครามนี้เองคุณแฮมโบคุณไม่มีบทแล้วผมบอกเลย
ฮะ คุณไม่ใช่หนวดขาวเอ้ยหนวดขาวทุยผมไอ้แชง
ผมบอกแล้วว่าคุณไม่มีบทแล้วคุณแฮมโบ
ยีด เฮ้ยทำอะไรที่ไหน ทำอะไรที่ไหน
โอ้โห มันเอ็นเคนอ่ะโอ้โหเอื้อผมตายอ่ะ
อ๋อคุณกระจอกไหม อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ นี่คุณดูผมหัวของจริง กูโดดตกนี่กูจะพูดตัวเองนี่กูโง่มากเลยนะ
อ๋อ เดี๋ยว
What
อ๋อเอ็นลัคกี้มาเป็นของนายเอ็นลัคกี้แฮทเนี่ยมันเขียนอยู่
Lucky Hat เท่มากเลย
ลัคกี้ เดี๋ยวเอ็นเอ้านี่มันฝั่งเรา
What the fuck
โอ้
โอ้เหลือสองคนเฮ้ยเดี๋ยว ตาย
โอ้
ตายจริงด้วย
สบายมากครับทุกคนก็เอ้ยอ้า
What the fuck What the fuck What happened โอ้โหโอ้เกือบแล้ว
มันจบง่ายได้อะไรขนาดนี้คุณแฮมโบคุณรีบปิด job ดิ
คนนี้คนนี้กับดักกับดักกับดักดักเพื่อนดักเพื่อน เพื่อนอ่ะเพื่อนเออนี่แหละนี่แหละเดี๋ยว เป็นคนรับเป็นคนรับ ไอ้ต้องตกสักคนแหละต้องตกสักคนนะดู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 
เออฝั่งนี้คุณหรอก
โอ้จบแล้วเขาไม่ตกอ่ะผมคิดว่าน่าจะอยู่ตรงต้นไม้อ่ะ ถ้าตามจากการสันนิษฐานแล้วก็จากการดูแบบ <coughs> จากการประสบการณ์ทั้งหมดในการหาคนอยู่นี่ปะวะมันไม่มีด้วยว่ะลงเข้าไปไม่ได้เลยลงไป
คุณแฮมโบ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ทำไมคุณช้าจังเลยรีบเก็บมันดิ
มีบล็อกมีบล็อกต่อขึ้นไปด้านบนอยู่ ใช่ก็น่าจะมีหวังว่าอาจจะขึ้นไปด้านบนใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยว คือมันไม่บอกสีบนหัวเลยทำให้เราไม่รู้ว่าเขาคือใครเป็นใครยังไง
คุณแฮมโบโอ้คุณกลัวคุณก็บอกมาเถอะคุณกลัวคุณก็บอกมาเถอะเนี่ยผมเก็บหนึ่งอะเนี่ยโอ้โห
ฮะ นะเก็บได้ไง เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไอคนถ่ายคลิปนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เลย
คุณแฮมโบคุณแฮมโบลุยเลยคุณแฮมโบเออคุณแฮมโบโอ้ยฝั่งนั้นมีกรอบเพชรคนเดียวอ่ะแต่เตียงแตกไปละคุณตีเรื่อยๆตายแน่
เอ้า อ๋อแสดงว่าไอ้สองคนเมื่อกี้ ตอนแรกอ่ะนึกว่าไอ้สองคนเมื่อกี้มันคือมันคือเพื่อนเราเว้ยที่ไหนได้
ยาอ้า
นึกว่าเพื่อนเราที่ไหนได้ไม่เป็นในนี้ศัตรูเห็นไหมมันไม่บอกอ่ะไม่เป็นสีขาวไง
ตายเลย ชีเนเลย
ยังไงดีเอาเถอะมา
คุณแฮมโบคุณแฮมโบ
สามสองด้วยโอ้นโมตะโคทะไลโทโอ้ชัวเลอสู้ ฮอซีดูกุยสุดยอดมากเลยมาท่องมนต์ก่อนตายละ
ลาลาลา
เอ๊ะเดี๋ยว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 
คุณแฮมโบรีบรีบปิดเกมดิ คุณแฮมโบคุณต้องเออ
ดูมันไม่น่าตาย
จบใน4 นาที50วิอ่ะครับโอ้ เออออกเลยคุณแฮมโบจบได้ละผมไปกินข้าวละโอเคไปแล้ว
ง่ายเกิน
bye ปิดเลยแฮมโบ
ฮะ
เอาเลยแฮมโบ
จริงจัง
จริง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 รีบปิดแล้ว
อ่า อ่า
ปิดไปยัง
โอเคปิดแล้วปิดแล้ว
เอาอย่างงี้ก็ตัดช่วงสุดท้ายทิ้งไม่ได้เดี๋ยวเซ็งเลย
ไม่อะปิดไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราปิดช้าไปก็ไม่เป็นไรนิดนึงนิดนึง
เอาส่งมาส่งมาเราไปกินข้าวกันเดี๋ยวมา